สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันศุกร์วันที่ยี่สิบสองเดือนเก้าจ้ามาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าตามเคยจ้า ผลของมื้อวานจ้าวันที่ยี่สิบเอ็ด รอบเช้า รอบเช้ากับรอบบ่ายนี่คือหาชนเนาะจ้ะแต่ว่าเบิ้ลบ่มารอบเช้านี่มาแต่เบิ้ลหนาเนาะอ่าสำหรับรอบเช้าจะหากับสี่วิ่งรูดผลของรอบเช้าผ่านไปจะเจ็ดเจ็ดสองศูนย์หกจ้ะ เด่นหกวิ่งรูดหกให้รอบบ่ายมารอบเช้า สำหรับรอบบ่ายหาหกกับหาวิ่งรูดผลบนนี่พลาดไปจ้ะ หนึ่งศูนย์สาม พลาดไปสองตัวหลังรอบบ่ายออก ห้าเจ็ด อ่าออกเจ็ดห้าเนาะจะเจ็ดห้าจับคู่เข้าไปที่หาเจ็ดค่ะเด่นหาวิรุธหามาจ้ะรอบบ่ายสองตัวล่างจ้ะ สำหรับรอบรอบเช้านี้ มีหาเจ็ดคือกันเนาะปอจับใส่กันเนาะจ้ะอ่าโอเคยินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามจ้ะสำหรับห้างเซ็งของอ่านิเคอิของวันที่ยี่สิบเอ็ดวันพฤหัสจ้ะ เขารอบบ่ายเนาะจ้ะสองตัวล่างเจ็ดห้าห้าเจ็ดจ้ะ ตามต่อรุ่นต่อกับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันศุกร์จ้าแนวทางสีมาหายตามสูตรหรือบ่ต้องรอรุ่นไปด้วยกันเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี จ้าถ้ามักถ้าชอบตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจ้า แนวทางตัวเลขทุกตัวมีเขามีรูปผิดพลาดประการใดแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยเนาะจ้าเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากกดติดตามและกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ทุกวันจ้า สำหรับนิเครอบเช้ามื้อนี้หนึ่งกับศูนย์วิ่งลูด เด่นหนึ่งจ้าจับคู่ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สำหรับรอบบ่ายอ่าสำหรับเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์จับคู่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดเราจะเบิ่งออกอยู่เนาะ ศูนย์ศูนย์ ตามด้วยศูนย์หกจ้ะ สำหรับรอบบ่ายห้ากับสี่วิ่งรูดจ้า เด่นห้าวิ่งรูดห้าจับคู่ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าห้าสอง ห้าสาม ห้าหก เด่นสี่วิ่งรูดสี่จับคู่ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก ตามด้วยสี่เจ็ด สี่ห้า ตามด้วยสี่ศูนย์ค่ะพี่น้องจ๋า ตัวเด่นตัวเน้นจ้าเด่นสี่วิ่งรูดสี่รอบบ่ายขอเน้นอยู่ที่สี่เจ็ดกับสี่สอง ห้าหนึ่งกับห้าสาม ศูนย์เจ็ด กับศูนย์ห้า หนึ่ง อ่ะหนึ่งหก หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดละกันจะมักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางได้จ้ะบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจ้าสำหรับมื้อนี้วันศุกร์เนาะจ้ากะเป็นท้ายสุดสัปดาห์แล้วเนาะจ้ะ การแนวทางของเฮาสีปังหรือบ่ปังต้องรอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้ะจังไดก็ขอให้มาตัวเจาะตัวเน้นเนาะจ้ะขอให้ปังปังถูกๆแนวทางเลยละกันเนาะจ้ะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีมีไส้กันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า